สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่อง การลบจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักไม่มีการกระจายค่ะ เรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าค่ะ สิบสามจุดสอง การลบจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักไม่มีการกระจายค่ะ จากสถานการณ์ค่ะ เป็นร้านสหกรณ์นะคะ สมุดมีมีสมุดปกอ่อนและสมุดปกแข็งนะคะ เขาบอกว่านับสมุดปกอ่อนได้ห้าสิบเล่มนะคะ นับสมุดปกแข็งได้ยี่สิบเล่ม คุณครูถามว่ามีสมุดชนิดใดมากกว่าและมากกว่าอยู่เท่าไหร่ค่ะ เราจะหาว่าสมุดมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่คะ เราจะหาว่าสมุดมากกว่ากันได้อย่างไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะห้าสิบมากกว่ายี่สิบอยู่เท่าไหร่นะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือห้าสิบลบด้วยยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะเขาใช้วิธีการใช้ตารางสิบในการเปรียบเทียบนะคะ สมุดปกอ่อนมีห้าสิบนะคะ ก็ใช้ตารางสิบ ห้าอันนะคะ ก็คือสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ และสมุดปกแข็งค่ะมียี่สิบนะคะ สิบ สองสิบ หรือยี่สิบนะคะ ในการจับคู่แบบนี้นะคะหนึ่ง สอง แบบนี้ก็จำนวนที่เหลือก็คือที่มากกว่านั่นเองนะคะ แสดงว่าสมุดปกอ่อนมากกว่านะคะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่คะ มากกว่าอยู่สิบ สองสิบ แล้วก็สามสิบ นั่นเองค่ะ แสดงว่าห้าสิบลบยี่สิบเท่ากับสามสิบค่ะ คำตอบนะคะก็คือมีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งและมากกว่าอยู่สามสิบเล่มนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หาผลลบสี่สิบห้าลบสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เด็กหญิงคนนี้นะคะใช้การนับต่อจากสี่สิบไปถึงสี่สิบห้านะคะ เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นับได้ห้าครั้ง ดังนั้น สี่สิบห้าลบห้า ดังนั้น สี่สิบห้าลบสี่สิบ จึงเท่ากับห้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กชายขุนนะคะ บอกว่านับถอยหลังทีละหนึ่งครับ จากสี่สิบห้าไปถึงสี่สิบ ก็จะเป็นอะไรคะ สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด และสี่สิบ นับได้ห้าครั้ง ดังนั้น สี่สิบห้าลบสี่สิบ จึงเท่ากับห้านั่นเองค่ะ อ่า ข้อนี้นะคะ ห้าสิบหกลบยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ คุณครูใช้วิธีการนับมัดไม้นะคะ มัดไม้มีห้าสิบหกนะคะ ห้าสิบหก ก็คือหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะคะ และเอาออกเท่าไหร่คะ เอาออกไปค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ ก็คือเอาออกไป สอง สิบ ที่แล้วนับจำนวนที่เหลือค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก แสดงว่า ห้าสิบหก ลบยี่สิบ เท่ากับ สามสิบหก นั่นเองค่ะ และต่อไปค่ะ สามสิบเก้าลบสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เด็กหญิงคนนี้นะคะใช้วิธีการนับมัดไม้เหมือนเดิมค่ะ มีมัดไม้อยู่ สามสิบเก้า นะคะ ใช้วิธีการเปรียบเทียบนะคะ โดยการ สามสิบเก้า ค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ และ สิบห้า นะคะ ก็ใช้มัดไม้ค่ะ หนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ แล้วการเปรียบเทียบก็คือ หนึ่ง สิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่ะ แล้วก็นับจำนวนที่มากกว่านะคะ ก็คือ หนึ่ง สิบ สอง สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แสดงว่า สามสิบเก้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ หาผลลบดังต่อไปนี้ค่ะ เจ็ดสิบ ลบ ห้าสิบ ค่ะ เรียนใช้วิธีการทำยังไงคะ อ่า นะคะ ใช้วิธีการ เปรียบเทียบนะคะ ก็คือ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ลบด้วย ห้าสิบ นะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ เปรียบเทียบกันค่ะ จับคู่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหาจำนวนที่เหลืออยู่ค่ะ ก็คือ สองสิบ นั่นเอง แสดงว่า เจ็ดสิบ ลบ ห้าสิบ เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ หรือใช้วิธีการเอาออกก็ได้นะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ เราก็เอาออกไปเท่าไหร่คะ ห้าสิบ นะคะ แสดงว่าที่เหลืออยู่ สองสิบ ค่ะ หรือว่า ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ห้าสิบแปด ลบ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เราใช้วิธีการอะไรคะ ใช้วิธีการแบบส่วนรวมหรือส่วนย่อยก็ได้นะคะ ห้าสิบแปด นะคะ ส่วนรวมก็คือ ห้าสิบ กับ แปด นะคะ เราก็เอา ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ ค่ะ ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ เหลือ สามสิบ นะคะ สามสิบ รวมกับ แปด ก็เท่ากับ สามสิบแปด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สี่สิบเก้า ลบ สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เราใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะคะ นับต่อจาก สี่สิบห้า ไปให้ถึง สี่สิบเก้า ค่ะ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เรานับได้ สี่ ครั้ง แสดงว่า สี่สิบเก้า ลบ สี่สิบห้า เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หกสิบเจ็ด ลบ สามสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เราใช้วิธีการอะไรคะ ใช้วิธีการเปรียบเทียบก็ได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ หกสิบเจ็ด ลบ สามสิบห้า ค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราก็จับคู่กัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วนับจำนวนที่เหลือค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แสดงว่า หกสิบเจ็ด ลบ สามสิบห้า เท่ากับ สามสิบสอง นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ แปดสิบหก ลบ แปดสิบหก เท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนสังเกตว่าจำนวนสองจำนวนเป็นจำนวนที่เหมือนกันนะคะ จำนวนที่เหมือนกันลบกันจะเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การลบจำนวนสองหลักด้วยจำนวนสองหลักอาจใช้การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนั้นนะคะว่าต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็การเอาออก การนับต่อหรือการนับถอยหลังก็ได้ค่ะ มีวิธีหลากหลายมากเลยนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ มาส่งคุณครูค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ